สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นเทคนิคการใช้คำสั่ง if กับสัญลักษณ์พิเศษคือเครื่องหมาย slash ในตัวอย่างเรามี สอง คอลัมน์คือคอลัมน์ราคาสินค้า และคอลัมน์ผลลัพธ์ โจทย์ของเราคือ ถ้าป้อนราคาสินค้าเป็นตัวเลข ยี่สิบ ช่องผลลัพธ์จะต้องแสดงเป็นเครื่องหมาย slash วิธีทำครับ คลิกที่คอลัมน์ผลลัพธ์ คลิกปุ่ม insert function เลือกคำสั่ง if แล้วกดปุ่มโอเคครับ ในหน้าต่างฟังก์ชัน argument ช่องแรกให้ใส่เงื่อนไขก่อน โจทย์เราต้องการให้เซลล์ เอ สาม มีค่าเท่ากับ ยี่สิบ และแสดงเป็นเครื่องหมาย slash เราก็พิมพ์ เอ สาม ตามด้วยเครื่องหมายเท่ากับ ยี่สิบ ในช่องที่สอง ให้เราป้อนผลลัพธ์เมื่อเงื่อนไขเป็นจริง ในที่นี้ให้พิมพ์เครื่องหมายฟันหนู ตามด้วยเครื่องหมาย slash และฟันหนูอีกครั้ง ในช่องที่สาม ให้เราป้อนผลลัพธ์เมื่อเงื่อนไขเป็นเท็จ ในที่นี้เราไม่ต้องการแสดงผลลัพธ์อะไร ให้ใส่เครื่องหมายฟันหนูสองครั้ง ทีนี้มาทดลองพิมพ์ดูครับ ป้อนเลข ยี่สิบ เข้าไป แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ